ก็ได้มีการเผยรายละเอียด แคมเปญฉลองครบรอบเกม สามจุดห้า ปีนะครับ ซึ่งวันฉลองครบรอบเกมจริงๆของตัวเกมนะ ก็จะเป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด พฤษภา อันนั้นคือเรารู้อยู่แล้วล่ะ แต่ละปีนะ แต่ลงท้ายจุดห้าเนี่ย มันจะฉลองช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ ผ่านไปหกเดือนก็จะเป็นเดือนเดือนสิบเอ็ดพอดีเนาะ เป็นเดือนพฤศจิกาเดือนนี้นั่นเอง ก็จะตรงวันที่ สิบเจ็ด เหมือนกัน เพียงแต่ อ่า ถ้าเกิดเรานับระยะเวลากิจกรรมเนี่ย ถ้ามันจะเริ่มวันที่ สิบเจ็ด มันก็คงจะไม่ทางการเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะเลื่อนมาเป็นวันที่ สิบสาม แทน ก็คือเลื่อนมาเร็วหน่อยนึงอ่ะ เออ ซึ่งตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตแพทในวันที่ สิบสาม พฤศจิกาหลังจะเปิดตอนบ่ายสาม ซึ่งอาจจะมีการเลทช้ากว่าเดิมหน่อยนึง เคยเลทช้าสุดก็สี่โมงไม่ก็ห้าโมงแล้วแต่ ขนาดแพทอะนะ หรืออาจจะมีการเล่นลูกไม้เพิ่มเติมอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ช้าลง แล้วก็ว่ากันไปนะครับ โอเค มันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมขอพูด รายละเอียดคร่าวๆ อย่างเช่น อ่า อย่างแรกนะ สุ่มฟรี สองร้อย โล ก็คือไอ้สุ่มฟรีวันละสิบโลแหละ ถ้าเราจะสุ่มฟรี สองร้อย โลให้ได้เนี่ย คือต้องให้ตัวระยะเวลากิจกรรมอ่ะ มันผ่านไป ถึง ยี่สิบ วัน ไม่จำเป็นว่าเราต้องออนครบ ยี่สิบ วันนะ ขอแค่ ระยะเวลากิจกรรมเนี่ย มัน มันเลยไปถึง ยี่สิบ วันแล้วอ่ะ คุณสุ่มฟรีได้เลย สองร้อย โล นะ เพราะงั้นเนี่ย ก็เลยมองว่า จริงๆอ่ะ สุ่มฟรี สองร้อย โลไปเลยก็ได้นะ เพราะบางทีอ่ะ ผมก็อยากทำคอนเทนต์แบบ อ่า day one ไปเลยอะนะ แต่นั่นแหละ เข้าใจได้ว่าตัวเกมมันก็พยายามดึงคนเล่นนั่นแหละเนาะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออ เราต้องเสียเวลาออน ยี่สิบ วันเพื่อสุ่มฟรี สองร้อย โล แล้วเราก็ต้องมาทำคลิปแบบสุ่มทีเดียวรวดนะ นึกออกป่ะ เออ แต่ก็ช่างมัน เราเข้าใจได้นะครับ โอเค อย่างน้อยมันมีตู้เพิ่มเติมนะฮะ ว่าครั้งนี้เนี่ย ใครที่บ่นว่าไอ้สุ่มฟรี สองร้อย โล ไม่ค่อยได้สี่ดาวเลย เราเลยมีตู้พิเศษให้ นั่นก็คือตู้ฉลองครบรอบเกม สามจุดห้า ปี ทั้ง สิบ ตัวเนี่ย ทั้งหมดจะเป็นสีดาวหมดเลย แต่เป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องนะ ซึ่ง ไอ้ ไอ้ตู้เนี้ยจะมีการใช้ตั๋ว อ่า พิเศษนะครับ ซึ่งไอ้วิธีการได้ตั๋วพิเศษเนี่ย เขายังไม่บอกนะฮะ ก็คงไม่ได้เป็นการเติมเงินอะไรพวกนี้หรอก อาจจะเป็นการทำกิจกรรมหรือไปแลกของอีเวนต์มาเพื่อแลกก็ได้ หรืออาจจะเป็น login bonus ก็แล้วแต่ ซึ่งรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการเพิ่มเติมมาในภายหลัง ก็คงจะประมาณวันที่ สิบสอง แหละ เออ ถึง ถึงจะรู้นะครับ ซึ่งไอ้ตู้เนี้ย มันมีมากสุดตามเนื้อเรื่องถึงบทที่เท่าไหร่เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังแล้วกัน เริ่มตั้งแต่ อาร์ วัน นะฮะ แล้วก็มาโรสซิโลเฮนบทขั้น หนึ่งจุดห้า แล้วก็มา อาร์ ทู ที่เป็นอ่าองค์ที่สองนะฮะ แล้วก็มีภาคคืนชีพของลูรุสเป็นองค์ที่สามนะครับ แล้วก็มีโรสพลัสวันองค์ที่สี่นะครับ แล้วก็มาถึงบทโรเซ่หรือโรสพลัสทูนะ องค์ที่ห้า ถึงบทที่หนึ่งอ่ะ ก็คือสุดแค่บทองค์ที่ห้าในบทที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ตัวละครก็เกินร้อยกว่าตัวแน่นอน ซึ่งถามว่าตัวละครสีดาวเก่งทุกตัวไหมอ่าถ้าให้ผมพูดจริงๆนะ หลังภาคคืนชีพดีหมดนะครับ อาจจะต้องรอดูว่ามีการปรับสมดุลตัวละครเก่าๆบ้างไหม เพราะว่าบางตัวก็ปรับแล้วก็ดีขึ้นก็มี บางตัวก็ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะ ก็ถือว่ายังดีนะ อย่างน้อยเราก็ถือว่าสมมติไอ้สุ่มฟรีสองร้อยโลเนี่ย สมมติว่าเราได้ไม่กี่ตัว แต่อย่างน้อยไอ้ตู้พิเศษเนี่ย เราได้สีดาวแน่ๆสิบตัว แต่แค่จะเป็นตัวซ้ำล้วน หรือว่าจะเป็นตัวใหม่โหดๆไปเลย อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์ฉลองครบรอบเกม อีเวนต์ story นะ เขาได้ประกาศชื่อตัวอีเวนต์แล้วครับ ว่ามีชื่อเป็น อ่าศึกแย่งชิงระหว่าง จอมโจร อ่าลึกลับ แฟนทอมโจ๊กเกอร์นะครับปะทะนาร่าค่าหัวนานาชินะครับ หรือนาร่าค่าหัวผู้ไร้นามนะฮะก็ประกาศอีเวนต์โจ้งๆเลยว่าน่าจะล้อโฆษณาแน่นอน ก็คือไม่แน่ใจว่าเขาเล่นมุกเซยูหรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่เห็นธีมอีเวนต์นะ แต่ดูชื่ออีเวนต์ก็น่าจะเป็นจอมโจรขโมยของขโมยหัวใจอะไรก็ว่าไป เราก็ต้องมาดูอีกทีนะว่าไอ้วันที่สิบสองเนี่ยโลโก้ของอีเวนต์มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง แต่ที่ไฮสำหรับอีเวนต์นี้จริงๆเนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องของ Nightmare Limit ตัวใหม่สองตัวนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Joker Lancelot นะครับ แล้วก็จะมีตัวของอีกตัวหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งอะนะ จะมีชื่อว่า Red Moon ซึ่งไอ้ Joker Lancelot เนี่ยก็คงจะมามุกแบบ Lancelot ใส่หน้ากากโจ๊กเกอร์เหรอวะ คงคงใช่มั้ง มั้งนะ เพราะในเมื่อแลนสล็อตแอมเปียนสีดำเนี่ย ยังใส่หน้ากากเป็นอะไรนะซิโรคิชิมาแล้วเลย แล้วจะภาษาอะไรอะไรนะโจ๊กเกอร์แลนสล็อตก็คงไม่แปลกเท่าไหร่ ก็คงจะมาในธีมแบบตัวตลกแลนสล็อตเงี้ย <laughs> ก็คงได้มั้ง ส่วน Red Moon เนี่ย คือเอาจริงๆนะคำว่า Red Moon เนี่ยผม ไอ้คำว่า Moon เนี่ย ผมนึกถึงมาริโอไม่ก็มายะนะ เอาตรงๆ แต่พอมีคำว่าสีแดงปุ๊บเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงคาเรนมากกว่าเว้ย ก็เลยทำให้เราไม่แน่ใจว่าไอ้หุ่นตัวเนี้ยมันเป็นของใคร หรือว่ามันจะมี ของนานาชิหรือว่าผู้ไร้นามหรือเปล่าของโรเซ่เงี้ยหรอก็เป็นไปได้เพราะว่า อีเวนต์เนี่ยมันบอกโจ่งแจ้งแล้วว่ามันต้องมีลูรุชไม่ก็ซูซาคุ แล้วก็ ตัวของโรเซ่ ทีเนี้ยประเด็นคือโรเซ่ที่เป็นผู้ชายหรือว่าซากุยะที่เป็นผู้หญิง หรือมีแอชฟินิตมาเกี่ยวด้วย ก็ต้องรอดูกันไปนะฮะ เดี๋ยวรอดูวันที่สิบสองกันแล้วกัน patch มาแน่นอน แล้วก็จะมีภาพฉลองครบรอบเกม สามจุดห้า ปี มาอยู่ในเมนูหน้า home ก็ที่ผมเปิดอยู่เนี่ย ที่ผมเปิดว่าเป็นตัวละครตัวนั้นตัวนี้แหละแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีนะเพราะมันยังไม่ถึงช่วงกิจกรรมก็ต้องรอไปก่อน แล้วก็จะมีร้านเปิดใหม่คือสกาวสเกลเมดันช็อปน่าจะเป็นการเอาจำนวนโลที่เราได้อะมาเป็นเหรียญ เออซึ่งผมมองว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ก็รอดูก่อนว่ามันมีของอะไรเพิ่มเติมในนั้นไหมเออเขาบอกแค่ว่ามันมีร้านใหม่แค่นั้นเออ มันก็จะมี อ่าการแจกเพชร login bonus size A นะฮะ ฉลองครบรอบเกม สามจุดห้า ปีโดยจะแจกเพชรทั้งหมด สามพัน เพชรวันละ สามร้อย เพชร on สิบ วันนะครับคุณต้อง on สิบ วันเพื่อให้ได้ สามพัน เพชรนะเอาจริงๆเรื่องนี้ผมก็บ่นไปแล้วว่า ไหนๆอ่ะ ก็แจกเป็นก้อนไปเลยคนจะได้รีไอดีง่ายขึ้นมันไม่ใช่มาต้องต้องมาเสียเวลา on สิบ วันไม่ทันได้รีไอดีก็หมดอารมณ์เล่นแล้วอ่ะบอกตรงๆนะ เออ ต่อมาเนี่ยจะมีเรื่องเหรียญ ฉลองครบรอบเกม Anniversary Medal ที่เราจะได้จากการ ทำลงรายวันเออ ลงด่านรายวันครบห้าครั้งกำจัดศัตรูให้ได้ห้าร้อยเครื่องมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะได้เหรียญประมาณผมไม่แน่ใจกี่เหรียญจะประมาณสี่เหรียญห้าเหรียญประมาณนี้ซึ่งเราสามารถเอาเหรียญที่ว่าเนี่ย ไปแลกตัวละครได้ ตัวละครที่ว่าหรือก็คือนักบินนั่นแหละนักบินมีทั้งหมดสองคนก็จะมี อ่าคนแรกเนี่ยคือเซมบะสี่ดาวที่เป็นตัวละครที่เคยที่ผมเคยวิเคราะห์มาแล้ว เซมบะสี่ดาวในกิจกรรม อะไรนะ หัวร้อนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออ ซึ่งตัวนั้นผมมองว่าถ้าคุณเล่นกลุ่มภาคีเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับแต่ว่าในกรณีอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเช่นกันก็คือตัวของ ดีเซลลาตีมาริโอลาตีมายะลาตีตัวนี้ก็เป็นตัวสามัญของเกมนี้เลยเพราะว่าคุณ ไอตัวเนี้ยมันฮิวเด้งได้แจกบาร์ฮิวเด้งทั้งสนามได้ ลดคอร์ส สองแต้มต่อกลุ่ม ก็คือมันไม่ได้แบ่งลด cost จำกัดกลุ่มอะแต่กลุ่มละสองแต้ม อย่างเช่นบริทาเนียสองแต้มแอฟฟอร์ดสองแต้ม ยิ่งตัวละครไหนที่มีหลายกลุ่มอะนะ ก็จะได้ลด cost เยอะตามจำนวนกลุ่มมาแหละ นะครับ แต่ก็ต้องจำแนกนะว่าอยู่กลุ่มต่อต้าน หรือกลุ่มบริทาเนีย หรือกลุ่มแอฟฟอร์ดอะไรแบบนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะลดได้ประมาณหกแต้มแหละ เต็มที่ เออ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ควรขาด เพราะผมยังยัดอยู่ในทีมอยู่เลยปัจจุบันเนี่ย เอ ดี ดีเซลลาตีเนี่ย ต่อมาก็จะมีตู้ Step Up กาชา ตู้ event side A นะ อ่า ไม่ใช่ event side A มันเป็นตู้นี่ ฉลองครบรอบที่รวมตัวละครตามเนื้อเรื่องละมั้ง เออ side A นะ ซึ่งจะเป็นตู้ไอ้ที่มันเหมือนตู้สุ่มสองร้อย roll อ่ะ แต่เนี้ยจะเป็นตู้เติมเงิน เออ ประมาณนั้น แล้วก็จะมี อ่า แพ็กเกจเสริม ที่เป็นใช้เพชรซื้อนะ ผมไม่แน่ใจว่าเพชรเติมเงินหรือว่าเพชรปกติ ซึ่งไอ้แพ็กเกจเสริมที่ผ่านมาก็คงจะเป็นตั๋วการันตีสี่ดาว แล้วก็ตั๋วดำสิบห้าใบละมั้ง เออ ใครมีเพชรเยอะๆก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็ลองแลกดู เพื่อ เผื่อไอ้นี่ เผื่อคุณจะได้สี่ดาวตัวใหม่ๆ แต่ถ้าคุณถ้าคุณมองว่า มันไม่จำเป็นขนาดนั้น เก็บเพชรไว้สุ่มตู้ limit ตัวใหม่ก็ได้ไม่ว่ากัน เพราะเพราะไอ้ระยะแพ็กเกจเนี่ยก็อยู่นานอยู่นะ ก็อยู่ถึงเดือนสิบเดือนที่สิบสองเลย เออ เดือนที่สิบสองแล้วก็สิ้นเดือน สิ้นเดือนสิบเอ็ดมันมีรอบแรก สิ้นเดือน แล้วก็มีรอบสองก็ตั้งแต่ต้นเดือนสิบสองจนถึงสิ้นสิ้นปีนะ แล้วก็มีการปรับสมดุลนักบินนะฮะ แล้วก็มีการปรับอ่า การปรับด่านอะไรทั่วไปนะครับ ปรับด่าน Challenge Quest เหมือนเดิม แล้วมีการเพิ่มไอ้ Level ไอ ดี Level ไอ ดี นี่ผมยังอยู่ที่ เก้าสิบหก อยู่เลย ถ้าเป็นพวกที่เติมพรีเมียมเนี่ยเขาตันหมดแล้วไง แล้วทีนี้ถามว่า <laughs> เพิ่มมาอีกสิบเวล ผมก็ยังตันอยู่ที่ เก้าสิบหก เหมือนเดิมแหละ ก็คือมันเวลเกมนี้มันเก็บยากถ้าคุณไม่ฟาร์มต่อเนื่องอะนะ เออ คุณต้องขยันฟาร์มทุกวันอะเลเวลถึงจะขึ้นเนาะ โอเครายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คร่าวๆแต่มันก็นานขนาดนี้เลยนะเนี่ย ก็คือเดี๋ยวสรุปให้ฟังง่ายๆ มีสุ่มฟรีแน่ๆสองร้อย roll นะครับ มีตู้ All Star สี่ดาว ที่เป็นตัวตามเนื้อเรื่องนะสิบตัวสี่ดาวนะครับ โดยใช้ตั๋ว ตั๋วอีเวนต์ ตั๋ว limit อะไรก็ว่าไป ซึ่งก็ต้องรอดูว่าวิธีได้ตั๋วมาจากไหนนะครับ แล้วก็จะมี login แจกเพชรนะครับ สามพัน เพชร แต่ต้อง on สิบวันนะ ถึงจะได้ครบ นะครับ แล้วก็มี เรื่องของ อ่า story event ที่มีหุ่นใหม่ถึงสองตัว นั่นก็คือ อ่าโจ๊กเกอร์แลนสล็อตแล้วก็เรดมูนนะครับ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ